ช่วงดำนากับไล่ จับปลาเนี่ยนี่น้ำห้องคลองไทย ม่วนครับพี่น้องน้องเดียวกบเต้นเนาะกบเต้นเขียดเต้นเนาะคู่ปุ๊บม่วนพี่น้องเลย เบิดอยากกินสมัยแต่เก่า แล้วก็ ของที่มาธรรมชาติมันก็จะเป็น มันจะปลอดสารพิษเนาะ ปลาปูอิหยังก็ปลอดสารพิษ ที่บ่มียาฆ่าหญ้า บ่มียาฆ่าปูแต่เก่า กินหยังก็ปลอดภัยนะพี่น้อง มีเขียดมีกุ้งมีปลากินมีปูกิน มาพี่น้องเด้อมากินข้าวเด้อครับพี่น้องเด้อ
ค่ะน้ำกันได้จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ มากินข้าวกับชล คนบ้านดอย channel แล้วก็แม่บ้านนะครับเด้อกับข้าวเช้ามื้อนี้ก็มี
ปลาทูสองตัว
ปลาทูสองตัว
อันนี้ก็เจียวแมงดา เจียวแมงดานะจ๊ะเนาะ
เฮาคือเอิ้นปลาทูสองตัวเฮาคือบ่เอิ้นปลาสองตัวมันก็สิเป็นปลาทูคือกันนะครับเนาะ
แกงเขียดหน่อยใส่บวบอ่อนนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า
แกงอ่อมเด้อพี่น้อง
แล้วก็ใส่ดอกหอมน้ำแซ่บๆน้ำกันได้อจ้าเด้อมันมา
แกงอ่อม ครับ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เอากับติบเขาลงลงมันยังมากวนกัน
เอากวาง เออ นี่นะ
มาเด้อพี่น้องมา ลงมือเลยได้บาดนี้หิวข้าวอย่างแรงเลย
คนหน่อยไปอยู่คนหน่อยไปโรงเรียน
ใส่บวบ รสชาติสิออกจังไดคนน้อยไปโรงเรียนหมดแล้วนะครับเนาะ
เจียวแมงดา
โรงเรียนเพิ่นสิถ่ายรูปรุ่น มันก็เลยให้ผู้ปกครองให้เอาเด็กน้อยนักเรียนไปโรงเรียนนะครับเนาะก็เลยให้เพิ่นไป
แซ่บสุดยอด ว่าจะได้กินแกงเขียดหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แกงใส่บวบ
คันมีอันนั้นใส่น้ำให้ดี
อะไร นะ
มีก้อนขาว มันสิหอมผัก หอมหวานแซ่บ
ร้านแกงมันเฮาเนาะ
ปลาสองตัว น้ำพริกแมงดา กระปุกละ20 บาท
ข้างซ้ายกับข้างซ้ายไปกัน
เอาเขาจะกินไปจมไปเรื่องยังไงกินไปเล่าไปเรื่องยังมัน
ใส่เสื้ออัน นะ <laughs>
เรื่องไถนาหุดคือเก่าพี่น้อง ไถนาหุดบัดนี้ไถนาหุดเมื่อเว้ามื้อนั้น ไถนาหุดแบบบ่มีน้ำเนาะ คือว่าฝนบ่ทันตก อาจจะตกแน่แต่ไอ้พอดินซุ่มๆเนี่ยนะพอไถง่าย บัดนี้ มีปีหนึ่ง ไอ้ไถนาหุดพอไถนาหุดแต่ใช้ควายไถนะครับเนาะเพราะว่า ครอบครัวบ่มีเงินสิพอสิไปซื้อรถไถแต่เก่าอ่ะ มันจะดาวก่อนไม่ได้เหมือนทุกวันนี้ นะครับก็สิใส่เงินสดซื้ออย่างเดียวมันก็แพงนะครับ ไป ใส่ควายไถก็ พ่อก็จะเอื้อนเพราะว่าปีนั้นฮะ ฝนมันตก ฝนตกแห้งมากเลยบาดนี้น้ำมันมา น้ำมาปลากบยังมาน้ำเนาะ บาดนี้ น้ำก็ท่วมไม่น่าเนาะไถนาหุดเป็นปีเดียวแล้วครับที่ไถนาหุดแล้วมีน้ำ บาดนี้ปลามันก็มาน้ำมันมาน้ำมันบืนมาเนาะ บาดเพิ่นไถนา อันมือก่อนที่ผมสิไปอันนี้น้ำนั่น ไปยาน้ำกลนห้อยไถนั่น ผมไปโรงเรียนบาดนี้ เพราะว่ามื้อโรงเรียนบ่ ได้ไปครับประสันพอดีเลยไปยาน้ำกลไทยเพิ่นว่า เขาบ่เข้าใจ
เก็บกบมา
บ่เข้าใจว่ายาน้ำกลไทยคือหยังเพราะว่า
เก็บกบหน่อย
เด็กน้อยบ่ทันรู้เรื่อง เพิ่นก็ได้ของหน่วยหนึงให้พายเอาพายของเพิ่นว่าเจ้าเพิ่นว่า ยาน้ำกลพอเด้อ ก็บ่เข้าใจว่าท่านเข้าใจอยู่เพราะว่า เพิ่นจะเฮ็ดหยัง ฮู้เพิ่นบอกแต่ว่าจับปลาจับปลาอิหยังบ่เข้าใจ พอได้ไถไปไถไปบาด ปลามันแล่น น้ำพองไถ
ก่อนกินได้
บาดนี้ ไล่บ่ฮู้ว่าเพิ่นไล่หยังนี่เห็นแต่มันจุบๆๆในน้ำนะ ไล่หยังบ่ไล่ปลา ไล่จับปลามันก็หยุด ในช่วงที่ จับปลาก็ให้ควายหยุดก่อนนะครับให้ควายหยุดไถบ่ซั่นมันก็สิไปตัวทีบนะ หยุดหยุดหยุดนะ พอได้ควายหยุดเพิ่นแล่น คุบปลา ในคลองอยู่ได ได้ปลาคอตัวซ้ำ2 นิ้วเนี่ยพี่น้องบ่ใหญ่ปานใด
ขอหน่อย
บาดนี้ก็ ไปเห็นเพิ่นเฮ็ด ใส่บ่เห็นนำแน่นะเดี๋ยวๆยามมันกวนกันให้มันเห็นเดี๋ยวสิพอสิเอิ้นมัน พอไทยไปได้ประมาณ 3-4 รอบ เห็นอีกบาดนี้เป็นปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก กำลัง <laughs> มันนะเลยเห็นแล้วเห็นแล้วนะ แต่เราเห็นหลังมันแล้วนะเพราะนั้นเราก็ฮู้ว่า มันปลาคอ เห็นแล้วเห็นแล้วมา ผมกำลังสิแล่นใส่หยุดหยุดหยุดนะ เอาไปยังแล้วพอ ปลาดุกปลาดุก <laughs> ไว้ปลาดุกบ่เอาน้ำแล้ว <laughs> ไล่บัดนี้แม่มาพอดีก็ช่วงกำลังไล่กันมาพอดี ก็เลยบอกว่า ไอ้พ่อก็เลยบอกว่าแม่ไปเอาสวิงมาแน่วนะพี่น้องคงสิฮู้นะสวิงเนาะครับเนาะ เพราะว่าน้ำมันไหลสิจับปลายาก เอาสวิงส่วนเอา นะครับเห็นมองไปมองได้ปลาไปเนี่ยสวิงส่วนเอา ได้ ตัวลงปลาดุกตัวนั้นตรงแง่งนะครับ โดนเกือบซ้ำแขนผมเลยแต่ว่า มันเป็นปลาสะนะมันปลาเลี้ยงปลาธรรมชาติ โอ้ โตงาม
ฝนตกก็ไม่เหมือนหรอก
เบิ่งออก ตัวตามธรรมชาติบ้านนอกของเราพี่น้องเวลาฝนมาเนี่ย ตอนผมยังน้อยผมสิงงเลย เอ๊ะคือบ่ได้เลี้ยงปลานะอยู่หน้าน้ำบ่มีตอนหน้าแล้งหน้าหยังก็บ่มีน้ำ ในสาก็น้ำแห้งหมด มันยามฝนมาน้ำมาฝนตกน้ำไอ้มาน้ำเต็มให้หน้านะ พวกปลาพวกกุ้งไม่ได้ทั้งใดจังซี่นะ เลยได้อันบืนออกมา บืนมานำน้ำ นะครับ การจับปลาน้ำห้อยไทยนี่ม่วน มันได้เล่นไล่กันนะครับไล่ <laughs> ปลา แล้วพี่น้องท่านใดอยู่น้ำไร่น้ำนาสิฮู้ นะครับแล้วก็เป็นแต่ก็น่าจะเป็นบางคนบางคนก็บ่เคยเห็น ผมนี่แทบทุกปี ก็ช่วงดำนาคือกัน ช่วงดำนาก็ไล่ จับปลาแนวนี้น้ำห้องไทย ม่วนครับพี่น้องน้องเดียวกบเต้นเนาะกบเต้นเกือบเต้นเนาะคู่ม่วนพี่น้องเอ้ย เบิดอยากกินสมัยแต่เก่า แล้วก็ ของที่มาธรรมชาติมันก็จะเป็น มันจะปลอดสารพิษเนาะ ปลาปูอิหยังก็ปลอดสารพิษ สิบ่มียาฆ่าหญ้า บ่มียาฆ่าปูแต่เก่ากินหยังก็ปลอดภัยนะครับพี่น้อง มีเขียดมีกุ้งมีปลากินมีปูกิน ว่าแต่มีน้ำ กินหยังก็ปลอดภัยบ่ต้องย้าน เรื่องสารเคมีเจือปน ครับแต่สมัยซุมื้อก็จะเสี่ยงแยงเนี่ย <laughs> อัน ว่าเรื่องหนูเรื่องหยังจังซี่นะคือจั่งหน้าเอาหน้าแล้งหน้าฝนไอ้บ่แม่นหน้าฝนหน้าหนาวจังซี่ล่ะ เขาเอาหนูมาขายก็บ่กล้าซื้อกินดอกเพราะว่าย้าน ถ้าไปหากินเองนั่นจะโอเคอยู่ จบแล้วพี่น้องบัด <laughs> เอาจบบ่ไหวบ่
จะไปได้ เจ้านาเราชีวิตเจ้าของอันพอกันว่ามั้ง
ไปรอบหน้าสิหาปลาขอนพี่น้องหาปลาขอนปลาบืนเนาะปลาบืนหน้าหนาว ปลาบืนบ่แม่นบืนมาน้ำไอ้ฝนน้ำหยังนี่ปลาบืนไอ้ ฤดูหนาวเฮ็ดจังไดนะเฮ็ดจังไดปลาจังสิขึ้นจังสิบืนมา คือท่านบ่ลืมนะพี่น้องเด้อสิเล่าเรื่องนี้ <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่มารับ ชม ชล คนบ้านดอยและแม่บ้านนะครับนะ กินไปเราความหลังไปนะ 2เฒ่าเล่าความหลังนะครับนะสิตั้งชื่อใหม่ 2เฒ่าเล่าความหลัง ชื่อคลิป ตอนหนึ่งตอนไอตอน หาอีหยังก็ ตอนนี้ตอนยังก็ตอน อีหยังก็ จับแลนจับปลานำห้องไถนะครับ <laughs> คืออยู่นะพี่น้องนะ
จับปลาในห้องน้ำ
ไล่จับปลาตามห้องรอยไถนะภาษาไทยก็รอยไถภาษาอีสานก็ห้องไถนะครับ <laughs> กับเขาก็แซ่บ เว้าผมหลังกับมวน เอ้า ไล่ลีได้บัด เพิ่นมาทันอิ่ม <laughs> เอ้าลาก่อนลาพี่ลาน้องกัน
เธออีกจะคำเนาะ
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง FC ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเนาะ ติดตาม ดูคลิปชล คนบ้านดอยโดยตลอดมานะครับเนาะถึงจะเป็น FC ไม่ FC ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่มามอบให้ชล คนบ้านดอย channel แล้วก็แม่บ้านแล้วก็ครอบครัวของชล คนบ้านดอยนะครับเนาะก็ขอบอกขอบใจหลายๆนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
2เฒ่าเล่าความหลังโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม